ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่คณะท่านดรกรได้ให้เกียรติมาพ่น อาร์ ดี ที่สวนของเรานะคะ ก็ครบรอบสามเดือนพอดีก็ห่างจากครั้งที่แล้วหนึ่งเดือน เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนของเรานะคะ เห็นไหมคะว่ามียอดแตกออกมาอย่างเห็นได้ชัดใบก็เพิ่มขึ้น ทรงพุ่มก็หนาขึ้นนะคะ แล้วสีของใบเราก็สวยมากเลย ท่านดรยังบอกว่าคราวนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นเด่นชัดว่ามีการพัฒนาขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้ อาร์ ดี ยังไงค่ะ ก็ถ้าสนใจ อาร์ ดี นะคะ ติดต่อได้ที่สวนเอก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถ้าจะแอด ไอ ดี ไลน์มาก็ Indie A นะคะ I N D Y A E I N D Y A E ค่ะ แอดไลน์มาได้ค่ะ เพราะว่าบางทีบนสวนนี้สัญญาณมือถือ เอ ไอ เอส มันยังไม่ค่อยดีนะคะ ก็แอดไลน์มาคุยกันดีกว่า ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ อาร์ ดี ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวนปลายตะวันของเราที่นี่นะคะ ก็มาเกือบ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ เริ่มต้นเราก็ปลูกส้มมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นแก้วมังกร แล้วก็เป็นสวนลำไย แล้วก็ปลูกปาล์ม แล้วก็เราเห็นลู่ทางค่ะว่าทุเรียนเนี่ยน่าจะทำผลกำไรให้ดี เราก็เลยเปลี่ยนมาปลูกทุเรียน โดยอาศัยประสบการณ์ก็ สามสิบสี่สิบ ปีของคุณยายนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ส่งต่อให้ลูกหลานมาช่วยกันดูแล ก็ตอนนี้ก็เอ๊ก็ลองมาดูแลโดยมีคุณยายเป็นคนที่ให้คำแนะนำและให้ที่ปรึกษา และก็โดยมีท่านดรกรมาเป็นที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ท่านสั่งอะไรเราก็จะทำตาม ท่านแนะนำอะไรเราก็จะทำตาม โดยท่านบอกว่า อาร์ ดี ดีที่สุด เอก็เชื่อมั่นค่ะว่า อาร์ ดี ดีที่สุดค่ะ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง แล้วเราก็มาดูความเจริญเติบโตและความงอกงามของต้นทุเรียนของเราว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปติดตามไปด้วยกันนะคะ สวนทุเรียนค่ะ สวนปลายตะวันที่เจ็ดคดแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ค่ะ เอ เรียนจบนะคะ คณะประมงที่มเกษตรค่ะ เค ยู สี่สิบแปด มีนกร สามสิบเก้า นะคะ ขึ้นจากน้ำมาบนบกค่ะ และมาบนเขาด้วย ปลาก็ไม่ได้เลี้ยง กุ้งก็ไม่ได้เลี้ยงนะคะ มาปลูกต้นไม้ค่ะ เอ๊ก็ทำอาชีพมาหลายอย่างนะคะ ก็ตอนนี้รายได้หลักประจำก็เอ๊ทำอพาร์ตเมนต์ค่ะ ส่งเรียกส่งลูกๆเรียนหนังสือ แล้วก็มีอาชีพเสริมก็ปลูกต้นทุเรียนนี้นะคะ อ่า ค่าใช้จ่ายมันก็สูงอะค่ะ คุณพ่อซึ่งเป็นท่านอดีตผู้ว่าทวีศักดิ์เวียงวิเศษนะคะ กับคุณแม่เนี่ยอาจารย์วัฒนาเวียงวิเศษก็อดีตอาจารย์สตรีวิทยา ก็ทุกคนก็หันเหค่ะว่าอาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรเนี่ยค่ะ น่าจะดีเหมาะกับเรา เพราะว่าลูกๆหลานๆเราก็ชอบอยู่ในไร่ในสวน เพราะว่าแต่เด็กเอ๊ะก็ไปเรียนหนังสือนะคะ กลับบ้านมาวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมาที่สวนส้ม ก็ทำทุกอย่างที่คนงานทำ แล้ววันอาทิตย์เรากลับกรุงเทพ แล้วก็หอบผลผลิตไปขาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ข้าวสารส้มหน่อไม้ ในสวนเรามีอะไรเราเอาไปขายหมด ปิดเทอมกลับมานะคะแม่เขาก็จะสอนให้ทำเห็ดเพาะเห็ด ลงอิฐบล็อกอะค่ะรายได้เท่าไหร่เราก็ได้หมดอันนี้นะคะเป็นจุดประกายที่ว่าเอ๊ก็มาสอนลูกแบบนี้ว่าถ้าคุณอยากได้เงินคุณต้องมาหาเอาเอง เพราะนั้นส่วนนี้ก็เหมือนกันค่ะ มาทำเด็กๆลูกของเอ ว่างก็คือต้องมามาลงแรงทำแล้วเขาก็จะได้เงินแล้วเขาก็จะเห็นว่า ต้นตรงนี้ทุเรียนตรงนี้เขาปลูกมากับมือ ในสวนนี้นะคะทุเรียนทุกต้นเราไม่ได้จ้างใครมาปลูกนะคะลูกหลานทุกคนเลยค่ะ ญาติพี่น้องมาช่วยกันปลูก ลูกหลานจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะภูมิใจกันมากกับทุเรียนสวนนี้ วันนี้นะคะเราจะมาโชว์ว่าเราใช้จริงนะคะ อาร์ ดี ค่ะหนึ่งขวดห้าร้อยซีซี นะคะ
ไม่มีอันตรายต่อร่างกาย
กลิ่นหอมค่ะสีสวยมากใส ดูนะคะผสมเข้าไปแล้ว แค่นี้ค่ะ หอมมาก ถังสองร้อยลิตรนะคะฉีดได้ประมาณพื้นที่เกือบเจ็ดสิบไร่ค่ะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาชมกันว่า ฉีดแล้วจะเป็นยังไงครอบคลุมพื้นที่ได้ขนาดไหนนะคะ เล่นจริงเสียงจริงค่ะวันนี้ของจริงดูของจริงเลยดีกว่า อันนี้คือกล่อง
แบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่
ประหยัด
ปลิวลงไปเอ่อช่วง ปลดปล่อยแร่ธาตุ ให้ทุเรียนโตเร็ว กลับกลับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา